เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับสโมสร Muangthong United ของเราจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 3 ครับด้วยการบุกเยือนทีมสวาทแคทนครราชสีมาณสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ช่วงเวลา 18:30 น.นะครับฟุตบอลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทุกคนก็พยายามที่จะ โฟกัสเกมที่เราจะลงสนามในช่วงเย็นวันนี้นะฮะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าสถิติในเกมเยือนสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาในหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับไปนะครับหลายต่อหลายคนที่จะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมวันนี้ก็จะไปต้องโฟกัสเกมในช่วงเย็นนี้มากๆและที่สำคัญการลงสนามมา 2 เกมที่ผ่านมาของสโมสรเมืองทองของเรานะฮะเพิ่งเก็บได้เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นเองนะครับวันนี้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เองก็เลยต้องการที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไป นี่คือภาพบรรยากาศการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองนะครับ แอนเห็นนะครับแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนกำลังเดินทางจากกรุงเทพมหานครเนี่ยมุ่งตรงมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะฮะก็เดี๋ยวเจอกันที่สนามนะครับแล้วก็มีหลายต่อหลายส่วนที่เป็นแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมานะครับก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะฮะในช่วงเวลา 18:30 น.วันนี้นะครับก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยองของเราจะได้ผลแข่งขันที่น่าพอใจกลับออกไปในช่วงเย็นวันนี้นั่นเองรู้ว่าเป็นโจทย์ที่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนมีสมาธิและตามเต็มที่ในค่ำคืนนี้นะฮะเราน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาละครับ
กินอะไรมันก็อยู่ในรถ